รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ BASF คูโบต้า พลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย สวัสดี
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 ค่ะ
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 ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันอังคารนะคะ
ค่ะ
7 ตุลาคม 2557 ค่ะ วันนี้เรา 3 คนนะคะ ปุ๊กแต่โบมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้ววันนี้นะคะมีข่าวสารมาฝากกันเยอะมากๆ
อืม
อืมค่ะ
เลยค่ะ เราไปเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้ร่วมหารือรัฐมนตรีมาเลเซียค่ะ เพื่อที่จะวางแนวทางในเรื่องของการแก้ไขปัญหายางพารานะคะ โดยมอบให้กรมวิชาการและบริษัทร่วมทุนยาง 3 ประเทศได้ร่วมกันหารือนะคะ เจ้าหน้าที่ระดับเทคนิคแล้วก็รวมถึงการหามาตรการค่ะในการแก้ปัญหาระยะสั้นและระยะยาวด้วยค่ะ นายปิติพงษ์พึ่งบุญณ อยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยภายหลังการหารือร่วมกับนายดักลาส อุกะเอมบาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมการเพาะปลูกและสินค้ามาเลเซียว่า การหารือร่วมกันในครั้งนี้สาระสำคัญหลักๆคือการสร้างความร่วมมือเพื่อแก้ไขสถานการณ์ยางพาราในปัจจุบันซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือกับประเทศผู้ผลิตยางรายใหญ่อีกประเทศคืออินโดนีเซียที่น่าจะมีการหารือหลังจากที่อินโดนีเซียจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งนี้คาดว่าน่าจะมีการประชุม3ฝ่ายที่เกี่ยวข้องในอีก3สัปดาห์ข้างหน้าณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียโดยมี3ประเทศผู้ผลิตยางหลักเข้าร่วมประชุมได้แก่ไทยมาเลเซียและอินโดนีเซียรวมถึงประเทศผู้ผลิตรายย่อยอย่างลาวเวียดนามและกัมพูชาเพื่อกำหนดทิศทางหามาตรการในการแก้ไขปัญหาราคายางพาราระยะสั้นและระยะยาวร่วมกัน สำหรับประเทศไทยได้มอบหมายให้กรมวิชาการเกษตรและบริษัทร่วมทุนยางพาราระหว่างประเทศจำกัดหรืออาโก้ได้รวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อที่ประชุมซึ่งจะเป็นโอกาสที่ดีที่ทั้ง3ประเทศที่ถือว่าเป็นผู้ผลิตและขายยางพาราเป็นหลักมีโอกาสที่จะกำหนดราคายางได้ซึ่งจะทำให้แนวโน้มราคายางในปัจจุบันและอนาคตดีขึ้นสาเหตุหลักที่ทำให้ราคายางตกต่ำยังคงมาจากปริมาณยางที่มากเกินความต้องการของตลาด โดยหลักการจะต้องควบคุมปริมาณยางในประเทศที่ได้ก่อนในขณะที่ส่วนมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกยางภายในประเทศที่กำหนดไว้4มาตรการอาทิการให้สินเชื่อเพื่อการแปรรูปและรวบรวมยางอาจจะยังไม่เพียงพอกับความเดือดร้อนของผู้ปลูกยางซึ่งรัฐบาลจะพิจารณามาตรการให้ความช่วยเหลือในแนวทางอื่นๆที่มีความเหมาะสมและสามารถแก้ปัญหาได้จริงโดยเร่งด่วนต่อไปค่ะ
มาตรการต่างๆเนี่ยต้องเป็นมาตรการที่ทุกประเทศ ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่ง3ประเทศหลักเนี่ยต้องทำเพื่อทำให้ราคายางสูงขึ้นครับโอกาสมันก็เริ่มดีขึ้นเพราะว่าถ้าทั้ง3ประเทศตกลงเป็นยังไงรวมทั้งประเทศอื่นๆด้วยนะก็จะส่งสัญญาณไปในเรื่องของการค้าขายยาง ให้ดีขึ้น ขณะนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าเนื่องจากเราเป็นผู้ขาย อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ควรจะมีโอกาสที่จะกำหนด ราคาของยางได้บ้างนะไม่ใช่ให้ประเทศผู้ซื้อเนี่ยเป็นผู้กำหนดราคายางหรือให้ตลาด commodity เนี่ยเป็นผู้กำหนดราคายางก่อน
ค่ะในขณะที่นะคะประธานหอการค้าจังหวัดตรังค่ะ วอนให้รัฐบาลเร่งช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราแล้วก็ปาล์มน้ำมันภาคใต้นะคะ ที่กำลังประสบกับปัญหาราคาตกต่ำด้วยเช่นกันเนื่องจากภาคใต้มีรายได้จากยางพาราแล้วก็ปาล์มน้ำมันเป็นหลักค่ะ นายสลินโตทับเที่ยงประธานหอการค้าจังหวัดตรังนะคะ กล่าวถึงการที่รัฐบาลได้อัดงบประมาณในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ ในหลายด้านนั้นนับเป็นสิ่งที่ดีเมื่อมีการใช้จ่ายงบประมาณประชาชนและแรงงานก็ได้รับผลประโยชน์ จากการสร้างงานแล้วก็การจับจ่ายใช้สอยในส่วนของประชาชนภาคใต้นั้นค่ะไม่ค่อยจะได้รับผลประโยชน์โดยตรง เนื่องจากประชาชนในพื้นที่ภาคใต้นั้นนะคะรายได้ของประชาชนส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับราคาของพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะยางพาราและก็ปาล์มน้ำมันในขณะนี้ราคาพืชผลทางการเกษตรทั้งสองชนิดค่ะ มีราคาที่ตกต่ำเป็นอย่างมากก็ทำให้ประชาชนแล้วก็เกษตรกรมีรายได้ที่ลดลงเป็นอย่างมาก เมื่อประชาชนขาดรายได้จึงไม่มีการจับจ่ายใช้สอยก็ส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าขายของไม่ได้นะคะ ดังนั้นรัฐบาลควรเร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางแล้วก็สวนปาล์มในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะด้านของราคาให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น เนื่องจากราคาในปัจจุบันก็ต่ำกว่าต้นทุนการผลิตทำให้เกษตรกรไม่มีกำลังซื้อพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะขายสินค้าได้จึงทำให้เศรษฐกิจตกต่ำค่ะ
ก็เห็นมีมาตรการหลายส่วนที่ออกมานะครับ เช่น การช่วยเหลือชาวนา หรือการช่วยเหลือภาคธุรกิจก่อสร้างที่จะให้มีการซ่อมสร้าง โดยที่มีการจ้างงาน ในระบบฐานรากหญ้าเนี่ยเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในระยะสั้นนะครับ อาจจะทำให้เกิดการหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจ แต่อย่างไรก็ตามจากมาตรการที่ออกมานั้นเนี่ยในภาคใต้เองดูเหมือนจะได้รับผลประโยชน์น้อยมาก ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนยางหรือชาวสวนปาล์มตรงนี้เนี่ยก็อยากจะเรียนฝากไปยัง ท่านทางรัฐบาลนะครับว่าให้ช่วยเร่งออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบชาวสวนยางและก็ชาวสวนปาล์มโดยด่วนเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของภาคใต้เนี่ยให้ฟื้น
เรามาปิดท้ายกันที่เรื่องของนาข้าวบ้างนะคะ ตอนนี้มีการพบเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลค่ะกำลังระบาดในนาข้าวนะคะ โดยที่กำลังออกรวงแล้วก็ตั้งท้องในเขตพื้นที่ตำบลแม่สุกอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางก็ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ ที่บริเวณนาข้าวของชาวนาทางบ้านใหม่พัฒนาหมู่ที่ 5 ตำบลแม่สุกอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปางพร้อมเจ้าหน้าที่อำเภอแจ้ห่มลงสำรวจแปลงนาข้าวหลังได้รับแจ้งจากผู้นำชุมชนว่าในพื้นที่ดังกล่าวกำลังประสบกับปัญหาโรคและแมลงระบาดในนาข้าวทำให้ต้นข้าวที่กำลังออกรวงและกำลังตั้งท้องเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตได้รับความเสียหายไปแล้วโดยสิ้นเชิงโดยพบว่าการแพร่ระบาดนะคะของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลจะระบาดเป็นหย่อมๆกระจัดกระจายไปทั่วค่ะพร้อมกันนี้ยังพบว่ามีแปลงนาข้าวของชาวนาถูกโรคเพลี้ยใบไหม้ต้นข้าวระบาดนะคะจึงทำให้ต้นข้าวเจริญเติบโตไม่เต็มที่ค่ะระบาดอยู่อีกจำนวนหนึ่งนอกจากนี้นะคะพื้นที่บ้านใหม่พัฒนาแล้วก็ยังพบว่ามีชาวนาในอีก2หมู่บ้านได้รับผลกระทบจากเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลระบาดในนาข้าวและกระจัดกระจายไปอยู่ในนาข้าวอื่นๆได้รับความเสียหายอีกจำนวนมากซึ่งทั้ง3หมู่บ้านมีเกษตรกรชาวนาได้รับความเดือดร้อนจากโรคดังกล่าวระบาดในนาข้าวเสียหายไปแล้วกว่าหลายร้อยไร่นะคะในเบื้องต้นค่ะนักวิชาการสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปางก็ได้ออกแนะนำชาวนาในพื้นที่ที่กำลังมีเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลระบาดหนักให้ชาวนางดทำการนำเข้านะคะแปลงนาในช่วงนี้ค่ะงดการนำน้ำเข้าแปลงนานะคะพร้อมทั้งให้หมั่นออกสำรวจแปลงนาและไดหญ้าตามคันนาเพื่อไม่ให้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลอาศัยอยู่แล้วก็แพร่พันธุ์ขยายวงกว้างค่ะพร้อมทั้งจะได้จัดสรรหาสารเคมีที่มีการฉีดพ่นแล้วไม่มีผลกระทบจากสารตกค้างเนื่องจากต้นข้าวที่ถูกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลกำลังออกรวงจะมีการเก็บเกี่ยวนะคะผลผลิตในอีก2สัปดาห์นี้ค่ะก็ได้แจกจ่ายให้กับชาวนานำไปฉีดพ่นเพื่อระงับการแพร่ระบาดในการออกรวงเป็นวงกว้างต่อไปค่ะ
ค่ะช่วงนี้พักก่อนสักครู่นะคะส่วนช่วงหน้ามาติดตามจับกระแสเกษตรกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง บริษัทซาโกรประเทศไทยจำกัด ซิงเกอร์เก็ตริช
ค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้มีการออกมาตรการออกมาช่วยเหลือนะคะพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะที่ปลูกข้าวนะคะเพื่อที่จะสนองนโยบายของรัฐบาลเรื่องของนะคะ การลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ลดราคาปัจจัยการผลิตเกี่ยวข้องกับการเพาะปลูกค่ะ
ค่ะโดยล่าสุดนะคะก็ได้มีการเปิดโครงการค่ะมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะปีการผลิต 2557/2558 ค่ะซึ่งก็โครงการนี้นะคะจะมีการช่วยเหลือชาวนาอย่างไรบ้างเราไปติดตามกับจับกระแสเกษตรค่ะ
ค่ะ
นโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติและรัฐบาลชุดปัจจุบัน ได้ให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยมีนโยบายต่างๆ ออกมาช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยและประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ เน้นเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต ลดราคาปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการเพาะปลูก รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้มีการผลิตที่มีคุณภาพให้ได้มาตรฐานปลอดภัย โดยได้มีการเปิดตัวโครงการมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2557/2558 ซึ่งเป็นการผนึกกำลังขับเคลื่อนช่วยเหลือชาวนา ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร กรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์และกรมส่งเสริมการเกษตร รวมทั้งภาคเอกชน โดยมาตรการช่วยเหลือที่ออกมามี 3 โครงการ คือ 1 โครงการลดดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อการผลิตแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ลงร้อยละ 3 ต่อปีรายละไม่เกิน 50,000 บาท ระยะเวลาไม่เกิน 6 เดือน วงเงินชดเชยดอกเบี้ยอยู่ที่ 2,292 ล้านบาท 2 โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีช่วงที่ผลผลิตออกมามาก โดยเกษตรกรนำข้าวเปลือกหอมมะลิและข้าวเปลือกเหนียวมาขอกู้กับธกส.ในอัตรา 80% ของราคาตลาด วงเงินไม่เกินรายละ 300,000 บาท โดยไม่เสียดอกเบี้ยกำหนดชำระคืนภายใน 4 เดือน เริ่มตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2557 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2558 และ 3 โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกรจะมีการรวบรวมข้าวเปลือกเพื่อการจำหน่าย วงเงินสินเชื่อ 18,000 ล้านบาท และเพื่อนำไปแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มอีก 2,000 ล้านบาท รวมวงเงินทั้งสิ้น 20,000 ล้านบาท โดยสถาบันเกษตรกรจะจ่าย 1% และรัฐบาลชดเชยอีก 3% รวมถึงขั้นตอนการจ่ายเงินตามมาตรการลดต้นทุนการผลิตให้กับชาวนาที่มีที่ดินเกิน 15 ไร่ขึ้นไป จะได้รับครอบครัวละ 15,000 บาท ส่วนชาวนาที่มีที่ดินไม่เกิน 15 ไร่จะได้รับเงิน 1,000 บาทต่อไร่ ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรมีรายชื่อชาวนาที่ขอขึ้นทะเบียนปลูกข้าวนาปีในปีนี้ 2.87 ล้านครัวเรือน
มาตรการลดต้นทุนลดปัจจัยเป็นมาตรการหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการให้สินเชื่อเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมี กำลังที่จะสามารถที่จะ ไปผลิตได้ตรงนี้เนี่ยรัฐบาลก็ช่วยในเรื่องของชดเชยดอกเบี้ยร้อยละ3 50,000 บาทที่ให้กู้ธกส.อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ช่วยเหลือไปแล้ว แล้วก็วันนี้เนี่ยที่เป็นเรื่องของมาตรการให้เงินผ่านระบบสหกรณ์อีก 20,000 ล้าน เพื่อจะให้ไปรวบรวมข้าวสัก4 ล้านตันข้าวเปลือกอันนี้ก็จะ เป็นมาตรการหนึ่งทำให้สหกรณ์มีรายได้จากตรงนี้
ขณะที่ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นของชาวนาในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ต่อมาตรการช่วยเหลือชาวนาที่ออกมา โดยเกษตรกรเผยว่าถือเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตของชาวนาโดยตรง ถึงแม้การช่วยเหลือจะให้เพียง 15 ไร่ก็ตาม แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆเลย
1,000 บาท ถึงแม้ว่ามันดูแล้วมันจะไม่เยอะแต่ลดต้นทุนได้เยอะพอสมควรนะครับแต่ในเรื่องของการที่จะต้องควักเงินตัวเองออกไป เพราะเรามองว่าชาวนาบอบช้ำจากการเคลื่อนไหวการต่อสู้ไปในช่วงที่แล้วเนี่ยเยอะมากนะครับโครงการรับจำนำก็ขวัญเสีย หรือว่าแม้กระทั่งการขายข้าวที่มงบอกว่าชาวนาเป็นตัวผลิตเยอะเกินไปเลยเนี่ยมันก็ขวัญเสียอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่า ความเห็นของกลุ่มพวกเราเรามองว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำตามครรลองที่ควรจะต้องทำ นะครับ เราไม่ได้มองว่าเป็นประชานิยม เรามองว่าเป็นเรื่องของการช่วยเหลือโดยตรงระหว่างรัฐบาลให้สู่ชาวนา
ทั้งนี้ทางธกส.ได้เริ่มปล่อยสินเชื่อเข้าสู่ระบบตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายมาแล้วตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อขับเคลื่อนโครงการให้เดินหน้า พร้อมทั้งเป็นการสนับสนุนระบบสหกรณ์และขบวนการสหกรณ์ให้เข้ามามีบทบาทสำคัญ ในการเป็นผู้ค้าสินค้าเกษตรรายใหญ่ เชื่อมโยงกับเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อช่วยขันอำนาจให้กลไกตลาดมีความสมดุล และแบ่งปันผลประโยชน์อย่างเป็นธรรม
การปลูกข้าวนะคะก็ยังถือว่าเป็นอาชีพหลักของพี่น้องเกษตรกรไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงหน้าค่ะเราจะไปดูนะคะตัวอย่างของสุดยอดชุมชนแต่ละจังหวัดที่ได้เข้าแข่งขันนะคะใน The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 เขาจะมีวิธีการนะคะในการปลูกข้าวให้เป็นผู้ชนะได้อย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ยาร่า ต้นกำเนิดเรือใบไวกิ้ง ยาสีฟันแปรงสีฟันฟาร์ม by Farm Channel The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 นะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์ข้าวชุมชนนะคะของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พูดถึงการทำนาแล้วก็บอกว่าวิธีการที่สำคัญนะคะที่สุดเลยก็คือการลดต้นทุนการผลิตให้ได้
ค่ะ
ดังนั้นทีมนี้เนี่ยนะคะเขาเลือกวิธีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนปุ๋ยเคมีค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเขาจะสามารถลดต้นทุนการผลิตได้สักแค่ไหน และที่สำคัญผลผลิตที่ได้จะมีคุณภาพเพียงใดเราตามไปชมกันค่ะใน The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 ค่ะ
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 The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข ในช่วงการดูแลบำรุงรักษาต้นข้าว ผู้เข้าแข่งขันทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกันนังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะมีวิธีการบำรุงต้นข้าวที่แตกต่างกันไป สมาชิกของทีมนี้ ถ้าต้องใช้ปุ๋ยเคมีก็จะใช้รวมกับปุ๋ยอินทรีย์ เพราะช่วยลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีได้
ประมาณ50 กิโลต่อไร่ถ้าเป็นอินทรีย์
อ๋อเพราะอินทรีย์มันถูกใช่ไหม
ครับ ครับ
อินทรีย์กระสอบเท่าไหร่อ่ะ
อินทรีย์200 กว่าครับเคมีก็ประมาณแล้วแต่เอาสูตรถ้าสูตร เร่งไอ้เมล็ดมันก็1,000 กว่าถ้าไม่ค่อยเร่งเมล็ดก็ประมาณ700ครับ
700
อ๋อ
อินทรีย์มา4 กิโล
4 กิโล
อันนี้ตัวตักนี่ประมาณ1 กิโลไหม
อันนี้4 กิโลครับ
ตัวตักเดียว4 กิโลเลยเหรอ
ครับ
โอเค
มัน1.5 กิโล
อันนี้1 กิโล 1 กิโลเราถ้าตัดเต็มมันจะ4 กิโลเท่ากันนี่ไม่เต็มกว่า 1 กิโล
อืม อืม
ลองคลุก
แล้วก็ใช้มือคลุกให้เข้ากัน
ใช้มือคลุก
มันจะดีเด้อเนี่ย
ดีครับ เคยใช้มาเริ่มดีครับเม็ดมันเต็มน้ำหนัก
อ่า
มันจะหนักกว่าสารไอ้
อ๋อเวลา
ปุ๋ยเคมี
เป็น เวลาเป็นเมล็ดข้าวนี่มันเต็ม
ครับ
น้ำหนักดี
มันจะเหลืองอารามสวยงาม
อืม
ไม่ค่อยมีรีบเนาะ
ไม่มีลีบเม็ดจะเต็มน้ำหนักดี
เม็ดจะเต็มดี
ผสมมาอีกเลยนะสูตรอะไรเนี่ยมันสูตรอะไรเนี่ยมัน
ผสมกันแล้วมันเป็นสูตรอะไรนี่
สูตร
เคมีไออินทรีย์ผสมเคมี
สูตรชาวบ้านเราไอ้คนสูตรเองเปล่าเนี่ย
สูตรประหยัด
สูตรประหยัด
ต้นทุน
ประหยัดต้นทุน
ถึงเวลาเกี่ยวเราจะเอาไปขายมันจะ เงินมันจะเราจะเหลือเยอะ
ประหยัดต้นทุน
ไอ้เคมีนี่มันสูตรอะไรนะ
เคมี1688
อ๋อ16 8เหรอ
ถ้าเรา ไม่ใช้ไอ อินทรีย์เราก็ใช้15 15แต่
อืม
ต้นทุนมันแพง
เราเลยผสมอ๋อ
เลยเอาอินทรีย์แทน
อืม
อินทรีย์จะช่วย สร้างเมล็ดสร้างน้ำนมมันจะดีกว่าเคมี
อืม ลดต้นทุนด้วย
ลดต้นทุน
อาหารมันจะดีกว่าเคมีถ้าใช้อินทรีย์
นอกจากเรื่องของปุ๋ยแล้วนั้น ทีมนี้ยังใช้เทคนิคการตัด
มาเลย
ครับ
ต้นข้าวด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะลงหวานเลย ปุ๋ยเคมีก็อยู่ประมาณไร่ หนึ่งประมาณ200 กว่าบาทครับ5 ไร่ก็ประมาณพันเศษครับ นี่มาหันมาใช้อินทรีย์ต้นข้าวก็สูงกว่าไอ้ เคมีอีก เลยต้องตัดไปออก เพราะตัดรอบแรกครับ
รอบแรก
รอบสองตัดไม่ได้เพราะว่า ข้าวมันจะ เขาจะเริ่มตั้งท้องครับ พูดง่ายๆเคยทดลองเมื่อปีก่อนๆถ้าตัดอย่างนี้มัน ออกรวงดีกว่า เพราะว่าใบมันจะไม่แน่น อากาศมัน รับแสงได้ดีอากาศส่องได้ทั่ว และข้าวก็ไม่ล้มด้วย
เดือนสิงหา ถ้ากันยา อย่างช่วงนี้ ก็ไม่ให้ตัดหรอก เป็น ช่วงที่มันจะ เริ่มจะออกดอก
อย่าลืมร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับ 5 ทีม ในการแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยกรมการข้าว โตโยต้า Farm Channel
วันนี้นะคะคุณผู้ชมยังสามารถที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 ได้นะคะ ด้วยการโหวตให้คะแนนทั้ง 5 ทีมที่คุณชื่นชอบ ชอบทีมไหนนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ พิมพ์ SMS นะคะ แล้วก็พิมพ์ F ก่อนค่ะ ตามด้วยหมายเลขที่คุณชื่นชอบ ส่งมาที่หมายเลข 4221900 ทุกคะแนน มีคุณค่าทางใจแล้วก็แน่นอนมีผลต่อชัยชนะของทุกๆทีมด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะเข้าไปกดไลค์แฟนเพจคนไทยหัวใจเกษตรใน Facebook กันได้ง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเรา3คนพร้อมกับทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอแรงเชียร์จากทางบ้านทั่วประเทศเชียร์ F2 ส่งไป 4221900 ด้วยครับ
ช่วยโหวตทีมบุรีรัมย์ด้วยนะคะ F2 กด 4221900 ค่ะ
ช่วยส่งกำลังแรงใจเชียร์บุรีรัมย์ด้วยนะคะ พิมพ์ F2 ส่งมาที่ 4221900 บุรีรัมย์เฮ้